ต่อมาก็คือในเมื่อมันเรารู้แล้วนะมันไม่ใช่โรคใหม่แต่พอมันระบาดเนี่ย มันจะ ไปที่อื่นหรือเปล่านอกจากเมืองจีนนะครับ อย่างที่เรารู้นะอย่างโควิดเนี่ยเราไทม์ไลน์เราจำได้อย่างดีนะจากจีนปุ๊บเมืองไทยเราเป็นประเทศแรกนอกจากจีนนะที่พบผู้ติดเชื้อหลังจากนั้นก็ไปยุโรปนะครับไปอิตาลีตอนนั้นโอ้โหหลายคนคนทั่วโลกส่งกำลังใจไปที่อิตาลีนะแต่อยู่ดีกลายเป็นสหรัฐนะแซงขึ้นมาโอ้โหจากนั้นก็หยุดไม่อยู่เลยกลายเป็นประเทศที่ติดเชื้อโควิด -19 เยอะมากๆเลยนะครับเกือบจะเยอะที่สุดเลยนะแล้วตอนนี้มันก็เหมือนจะกลับมาอีกแล้วนี่ตอนนี้เขาไปพบนะครับ ผู้ป่วยติดเชื้อนะฮะโรคปอดอักเสบในโอไฮโอเป็นเด็กด้วยเยอะด้วยนะฮะนี่เขาบอกเจอแล้วนี่มันจะกลับมาอีกหรือเปล่านะย้อนประวัติศาสตร์ซ้ำรอยหรือเปล่าเนี่ยนี่เขามาบอกเลยนะแล้วไม่ได้มีแค่พบผู้ป่วยนะ เขาไปเจอเขาบอกมาคนที่ป่วยเนี่ยพอไปเอ็กซเรย์ปอดเนี่ยมันมีอาการที่เรียกว่า white lung syndrome นะก็คือปอดเนี่ยขาวไปหมดเลยนะอันนี้เขามีภาพมาด้วยนะฮะ คือปอดเวลาเอ็กซเรย์เนี่ยถ้าปอดคนปกติเนี่ยจะเห็นเป็นสี ทึบๆนะเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยคือถ้าเป็นอากาศเนี่ยมันจะไม่เก็บรังสี X เท่าไหร่นะมันจะดำไปเลยแต่ถ้าเป็นของเหลวหรือมีอาการอักเสบเนี่ยมันจะเป็นสีเทาหรือสีขาวอย่างตรงกลางเป็นหัวใจมีเลือดมีอะไรอยู่ก็จะเป็นสีขาว แต่อันเนี้ยด้านล่างเนี่ยเขาจะมีให้เห็น white lung syndrome ล่างสุดเนี่ยเขาบอกนี่คือภาพการเอ็กซเรย์ปอดของคนติดเชื้อปอดอักเสบที่เชื่อว่ามาจากจีนนะที่พบในโอไฮโอนี่เป็นอย่างนี้เลย white lung syndrome นะนี่เขาบอกเจอแล้วนะที่โอไฮโอ100 กว่ารายนะครับต้องไปดูก่อนว่าที่มาที่เขาเอามาใช้กล่าวอ้างเนี่ยมันมาจากไหนคือต้องบอกเลยว่าที่โอไฮโอมีจริงๆนะคนที่ป่วยเป็นโรคปอดอักเสบอันนี้มาจากนะรายงานของ Warren County นะเป็นสำนักงานสาธารณสุขของ Warren County ในโอไฮโอนะ นี่เผยแพร่มาเมื่อวันที่ 29-30 พฤศจิกายนออกมา2ตัวที่ตัวแรกนะเขาบอกก่อนเลยไปพบ เด็กนะนี่ก็เด็กเหมือนกันเหมือนจีนเลยอายุ 3-14 ปีนะครับ ใน county เนี้ยป่วยเป็นโรคปอดอักเสบนะ ตั้งแต่เดือนสิงหาคมเนี่ยมีด้วยกันอยู่143 ราย อันเนี้ยพอออกมาอย่างเงี้ยคนก็เป็นที่มาว่าคนถึงเอาไปลือกันว่านี่ไงนะฮะ เริ่มจากจีน มาถึงมาอเมริกาแล้วต่อไปมันจะกลายเป็นโควิด2หรือเปล่านะครับเนี่ยคนก็เอาไปลือกันแต่ถ้าอ่านเนื้อหาดีๆเขาก็บอกตั้งแต่ อันแรกแล้วนะว่าตกลงแล้วเชื้อโรคที่เจอเนี่ยนะไม่ใช่โรคอุบัติใหม่ใดๆนะครับที่เขาเจอส่วนใหญ่เป็นเชื้อแบคทีเรียทั้ง Mycoplasma pneumoniae แล้วก็ Streptococcus pneumoniae แล้วก็รวมถึงอะดีโนไวรัสด้วยก็คือเป็นโรคที่ เกี่ยวระบบทางเดินหายใจที่เรารู้จักกันอยู่ดีแล้วนะ ซึ่งมาต่อมาเขาก็บอกด้วยนะฮะวันที่30พฤศจิกายนก็บอกว่าเด็กส่วนใหญ่ที่ป่วยเนี่ย อาการไม่ได้รุนแรงนะครับส่วนใหญ่ได้รับยาปฏิชีวนะในส่วนที่ติดเชื้อ แบคทีเรียก็ใช้ให้ยา ปฏิชีวนะไปบางคนเนี่ยก็กลับไปรักษาตัวที่บ้านต่อได้แล้วก็ไม่พบผู้เสียชีวิตแม้แต่รายเดียวด้วยนะ ก็คือไม่ได้รุนแรงแบบนั้นเลยนะครับ ส่วนทางของ CDC นะครับก็วันที่1ธันวาคม ก็มีการ รายงานเหมือนกันว่าตกลงแล้วไอ้ที่พบผู้ป่วยในโอไฮโอเนี่ยนะ เป็นสถานการณ์พิเศษก็คือ county นั้น county เดียวที่เจอคนป่วยเยอะแต่ถ้าเป็นเมืองอื่นๆในรัฐนั้นน่ะโอไฮโอเนี่ย ก็ไม่มีใครป่วยโรคนี้เยอะขนาดนั้นนี่คือแผนที่นะครับ การป่วยสียิ่งเข้มคือพบผู้ป่วยโรคปอดอักเสบเยอะนะที่วงไว้ก็คือโอไฮโอทางตอนเหนือนั้นนะก็คือสีเหลืองก็คือสีเหลืองสีเขียวเนี่ยก็คือผู้ป่วยไม่เยอะนะ คือที่เห็นว่า100 รายใน county เดียวเนี่ยถ้าดูโดยภาพรวมของรัฐนี้โอไฮโอเนี่ยก็ไม่ได้เยอะนะที่เยอะก็เป็นรัฐทางตอนใต้ ไอ้นี่ที่สีเข้มๆนี่คือ ผู้ป่วยปอดอักเสบเยอะก็คือสถานการณ์ก็คือไม่ได้มีการแพร่ระบาดของปอดอักเสบในสหรัฐอเมริกาเยอะอย่างที่เขาพยายามจะอ้างแต่อย่างใดนะครับก็คือเป็นสถานการณ์พิเศษเฉพาะรัฐ county นั้น county เดียวนะฮะ แล้วคนก็มองชี้ไปอีกเหมือนกันว่าเนี่ย มันก็คือ immunity death อีกนั่นแหละนะ แล้วของสหรัฐเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เจอมาตั้งแต่2ปีปีที่แล้วถ้าจำกันได้นะครับที่มีข่าวปลอมว่าวัคซีนโควิด -19 ทำให้คนป่วยเป็นไวรัส RSV กันเยอะอันนี้นะ คือตอนนั้นน่ะปีที่แล้วมีเด็กป่วยเป็นจากการติดเชื้อไวรัส RSV เยอะซึ่งจริงๆมันก็คือ มาจาก immunity death นั่นแหละคือสหรัฐเนี่ยเขาปลดล็อกตั้งแต่ปีที่แล้วนะก่อนจีน พอปลดล็อกตอนนั้นก็ คนไม่ได้รับ เชื้อใดๆเลยในช่วงที่ใส่หน้ากากพอมีฤดูการแพร่ระบาดก็ภูมิมีน้อยอยู่ก็เลยติดเชื้อกันง่ายอันนี้ของสหรัฐเขาก็เจอเหมือนจีน ที่เจอตอนนี้เหมือนกันแต่เขาเจอตั้งแต่ปีที่แล้วแต่เป็นไวรัส RSV นั่นเอง และสิ่งที่ทำให้รู้เลยว่าไอเชื้อตัวนี้ไม่ใช่ไวรัสอุบัติใหม่นะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่คนติดเชื้อเป็นเด็กผู้เชี่ยวชาญเขาบอกเลยว่าถ้าเป็นไวรัสอุบัติใหม่เนี่ย มันมีทางที่จะติดเฉพาะเด็กหรอกนะ เหตุผลที่ทำไมเด็กถึงติดเยอะที่ว่ามันมาจากปรากฏการณ์ immunity death เนี่ยคือเราก็เหมือนเด็กแหละคือ4ปีที่ผ่านมาเราก็สวมหน้ากากเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็ในชีวิตเราอย่างคุณผมคุณโยเนี่ยอายุ40แล้วเนี่ยช่วง 44ปีเนี่ยเราสวมหน้ากากก็จริงนะแต่40 ปีก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็รับเชื้อพวกนี้มาเยอะแล้วนะก็มีภูมิคุ้มกันอยู่บ้างนะครับแต่เด็กที่เกิดมาในช่วงนี้ช่วงที่มีการสวมหน้ากากกันเยอะเนี่ยเขาอาจจะไม่เคยได้มีภูมิคุ้มกันเหล่านี้เลยก็ได้นะครับคือเกิดมาพร้อมหน้ากากเลยอ่ะแล้วพอถอดหน้ากากพร้อมกันในช่วงที่
ครับ อืม ครับ อืม
ฤดูการแพร่ระบาดของโรคระบบทางเดินหายใจเนี่ยก็มีโอกาสที่เขาจะติดเชื้อได้นั่นเองนะครับ
ครับ
ส่วนอีกประเด็นหนึ่ง
อืม
white lung syndrome ตกลงมันคืออะไรปอดขาวอันนี้นะฮะ คือพอทั้ง Fact Checker ทั้ง PolitiFact Fact Check ORG เข้าไปถามผู้เชี่ยวชาญ เขาก็ยืนยันเลยว่าคำนี้นะครับ white lung syndrome ไม่ใช่ศัพท์ทางการแพทย์นะ ไม่รู้เอามาจากไหนเหมือนกันนะครับ แล้วโอกาสที่จะเป็นอย่างนี้เนี่ยมันเขาต้องเรียกว่า เป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีการหายใจลำบากเฉียบพลันหรือ ARDS นะครับ Acute Respiratory Distress Syndrome ก็คือเป็นอาการเฉพาะนะไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อนะเป็นซินโดรมเท่านั้นเองและภาพนี้เขาก็ไปที่เอามาโชว์เนี่ยว่า เป็นภาพเอ็กซเรย์ปอดจากผู้ป่วยในโอไฮโอในปีนี้เนี่ยจริงๆเขาไปตรวจสอบไม่ใช่นะครับ เป็นของชายวัย57 ปีตั้งแต่ปี 2014 ที่ป่วยเป็นด้วยอาการ ARDS นี่เองนะไม่ได้เกี่ยวเลยนะคือเอาภาพมาพยายามจะให้คนตื่นตกใจนะไม่เกี่ยวเลยนะฮะ
อืม
อันนี้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าถ้าทางการแพทย์เขาเรียกว่า white out คือปอดเนี่ยเป็นขาวไปหมดถ้าจำกันได้เมื่อต้น ปีนี้เราก็เคยคุยกันนะที่บอกว่ามีสายพันธุ์ใหม่ของโควิดเนี่ยทำให้ผู้ติดเชื้อปอดเป็นขาวหมดเลยอันนี้ก็เหมือนกันไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมาจากจีนหรือเปล่านะ
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเขาก็ไปเปรียบเทียบนะครับ อย่าง A นี่ก็คือภาพเอ็กซเรย์ปอดของคนสุขภาพดีนะจะเห็นว่าปอดเนี่ยดำทึบเลยนะไม่มีการอักเสบไม่มีของเหลวใดๆอยู่นะครับ ส่วน B ทางขวานี่คือปอดอักเสบจากการติดเชื้อแบคทีเรีย ก็ขาวขึ้นมา C อันล่างคือปอดอักเสบจากการติดเชื้อไวรัสก็ ขาวขึ้นมาเหมือนกันแต่ถ้าเป็น D นะโควิด -19 อันนี้คือปอดอักเสบจากการติดเชื้อโควิด -19 เห็นเลยว่าขาวโพลงมากเลยนะฮะ อันนี้ คือชัดเจนว่าบางคนตอนนี้ถ้าใครไปดูใน ข่าวต่างๆจะมีข่าวที่ อ้างว่าวัคซีน การข้างเคียงเยอะนะฮะไม่จำเป็นต้องฉีดโควิด -19 ไม่อันตรายเนี่ยให้มาดูภาพนี้ครับว่าตกลงถ้าเกิดไวรัสโควิด -19 ลงปอดเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยขาวขนาดนี้นะครับเรื่องการอักเสบอะไรเนี่ยมันชัดเจนมากในภาพนี้ ก็ชัดเจนเลยว่าตกลงควรฉีดหรือไม่ควรฉีดนะครับวัคซีนโควิด -19 นะ นี่คือเรื่องของ White Lung Syndrome นะครับ ก็คือสรุปเลยนะฮะที่เขาอ้างว่าเนี่ย ตอนเนี้ย มันเป็นโรคที่มาจากจีนแล้วมาติดในสหรัฐเนี่ยจริงๆถามว่ามีความสัมพันธ์หรือเปล่า
ครับ
การเกิดของสองที่เนี่ยเหมือนกันก็คือการติดเชื้อตามฤดูกาล
อืม
อาจจะเกิดจากการ immunity ของอาจีเนี่ยอาจจะเป็น immunity death ก็ได้แต่ว่า ทั้งหมดเนี่ยมันคือการระบาดของโรคที่เรารู้จักอยู่แล้ว ในที่อยู่ในธรรมชาติมันเกิดขึ้นสามารถเกิดขึ้นได้ที่ไหนก็ได้ในโลกไม่จำเป็นว่าพอเกิดจากจีนแล้ว พอที่อื่นเกิดแล้วมันเป็นเพราะจีน มีนักท่องเที่ยวหรือใครแพร่เชื้อมาไม่ใช่นะเพราะว่าโรคเหล่านี้มันมีอยู่ทั่วโลกอยู่แล้วไม่มีความเกี่ยวข้องกันแต่อย่างใดนี่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินั่นเอง นะครับ
ครับอืมแล้วก็เด็กก็มักจะเป็นกลุ่มที่ ป่วยก่อนเพราะว่าอายุ ไม่เยอะนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีภูมิคุ้มกันมากเท่าผู้ใหญ่
อืม
แล้วก็เขายังมีพฤติกรรมที่
ครับ
เรียกว่าใกล้ชิดเลยนะครับสัมผัสใกล้ชิดกันอย่างเด็กๆไปเล่น ไปอะไรกันเนี่ยโรคติดเชื้อทางเดินหายใจนี่เป็นเรื่องปกติของเด็ก
ส่วนใหญ่เขาจะเจอที่ระบาดหนักเนี่ยก็คือในโรงเรียนนี่ก็เข้าเลยฮะตามสูตร
ครับ